อันมาแต่ไสนี่แม่ยายวรรณ
โอ้ย มาแต่โรงบาลว่าสิไปหาซื้อแนวกินนี่
ฮะ มาแต่โรงบาล ป๊าดจิโธ่คือมาค่ำมามืดแท้
เอ้าบ่ค่ำจั่งใด ได้คิวที่เก้าสิบพู้นน่ะ
เออ
มาค่ำยังบ่พอเดะเตี่ย
จ้า
ยังให้กูงดแนวกินอีกแหม บัดผู้อื่นน่ะบ่ว่าเดะ
เออ
อื้อกินตามสบายใจชอบว่าซั่น
อุ๊ย โอ้
คือมาต่างกันเนาะกับโลกกูว่าละนั่งอยู่คนละช่องหั้นนะได้ยินแหม
เออ ป๊าด ให้งดหยังแหน่ล่ะ
หวย รสหวานมันเค็มนัวก็ให้ลด
จ้า เออ จ้า
อืมตำบักหุ่ง
เออ
ปิ้งปลาปิ้งไก่
เออ
ลาบก้อยซอยแซ่เหล้ายาปลาปิ้งให้งดเบิด
เออ ป๊าดจิโธ่
จักสิให้กินหยังมีแต่แนวกูมักมาหั้นนี่ซุมให้งดหั้น
เออ
โอ้ยก็ยังว่า ตำบักหุ่งข้าวปุ้นตำมั่วตำซั่วหมู่นั่น
เออ
มันละแซ่บแท้เนาะจั่งใดล่ะบาดนี้
เออ
สิบ่หุ่นดีซะบ่ โอ้ยอดหลายอย่างปานนั้น
<laughs> เอ้า เจ้าบ่ได้ถามหมอบ่ว่าเขาเป็นหยังคือให้ลดหลายแท้ คืองดหลายแท้
โอ้ย ก็ถามหั้นแหละเนาะ
เออ จ้า
คิวใดก็เลยถามเพิ่นว่าเอ้าคุณหมอ
เออ
เป็นหยังคือให้ลดซุอย่างแท้
เออ
มีแต่แนวมักๆเดะหั้นให้งดหั้นน่ะ
แม่นอยู่
เออมีแต่แนวแซ่บๆหมอละว่า
อืม จ้า เออ
เจ้าก็เป็นคนมีรายได้น้อยนั่นเด้ว่าซั่น
ว้าย เป็นผู้มีรายได้น้อย เอ้ย เออ บัดนี้เจ้าว่าจั่งใดหั้น
พอหมอสั่งว่า เจ้าเป็นคนมีรายได้น้อยแม่นบ่
เออ จ้า
หวย ก็เหลียวหน้าเหลียวหลังตั่วทางหลังก็ยังบักหลายอยู่
อืม
อืมผู้นั่งรอคิวนั่น
จ้า
หวย จ้า แม่กลับก่อนเด้อลูก หิวข้าวก็เลยว่าซี้แหล้ว
เออ
หวย
ฮะ เจ้าก็ย่างออกมาเลย ว้าย <laughs>
หวย ไปตั่ว
<laughs>